59,000นะก็ระยะอีกสักประมาณ 20,000 นะครับเพราะนั้นมีความเป็นไปได้ครับที่จะไปเอาเป้า 29,000 เพราะฉะนั้นรอดูจับตาให้ดีสำหรับราคาถ้าเกิดว่ามีการหลุด 46,000 ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Bitcoin นะครับที่น่าติดตามอยู่ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาหลุดลงมาล่ะหลุด 43,900 นะครับ900นะครับ 43,900 ตัวนี้เป็นแนวรับครับถ้าหลุดลงมารอเฉยๆก่อนดีกว่า ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 14 กันยายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์คริปโต หรือ Bitcoin กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับสำหรับคริปโตของเรานะครับเป็นการเทรดแบบฟิวเจอร์สามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งครับทั้งในช่วงสภาวะตลาดที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ในช่วงสภาวะตลาดที่เป็นขาลงนะครับหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ที่ด้านล่างวิดีโอแล้ว ก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับมาดูในส่วนของ Bitcoin ครับหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเทขายกันลงมาหนักพอสมควรเลยครับ นะ ซึ่งจะลงยาวไหมหรือ ลงมาเจอแนวรับแล้วกลับตัวนะครับตอนนี้ในมุมมองของผมผมมองว่า ราคาลงมาทดสอบแนวรับครับและยังมีเป้าหมายอยู่ที่ 59,000 ครับ นี่จะเป็น เป้าหมายสำหรับในตัวของ Bitcoin นะครับที่ 59,000 ซึ่งในแนวรับตรงนี้ถามว่าควรเข้ามาซื้อเลยหรือเปล่ารับเลยหรือเปล่าให้รอก่อนสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าราคาเพิ่งจะลงมา ในช่วงเวฟแรกเท่านั้นเองนะครับอาจจะลงมาพักที่ 41,000 ก็ได้นะครับยังมีอีกรับหนึ่งที่จะต้องติดตามนะครับเพราะนั้น ถ้ามันกลับตัวล่ะกลับตัวตรงนี้ล่ะจะมองยังไงนะครับมองราคายืนเหนือ 46,000 ครับถ้าราคากลับมายืนเหนือ 46,000 ครับหาจังหวะ follow ครับเล่นไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับทีนี้ก็จะเอาเป้าที่ 59,000 กันนะครับซึ่งในรอบหนึ่งที่มันวิ่งนะครับสังเกตดูให้ดีก็จะวิ่งค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับจากระยะตรงนี้ระยะแกลบตรงนี้วิ่งถึง 20,000 เหรียญเลยนะครับ 20,000 เหรียญ บิตคอยน์นะครับ ถ้าในรอบนี้นะครับจาก 40,000 นะครับประมาณง่ายๆนะครับจาก 40,000 ถ้าเกิดวิ่งรอบเหมือนเดิมครับประมาณ 20,000 ก็ไปเทคถึงเป้าพอดีนะครับก็ประมาณ 59,000 นะก็ระยะอีกสักประมาณ 20,000 นะครับเพราะนั้นมีความเป็นไปได้ครับที่จะไปเอาเป้า 29,000 เพราะฉะนั้นรอดูจับตาให้ดีสำหรับราคาถ้าเกิดว่ามีการหลุด 46,000 ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Bitcoin นะครับที่น่าติดตามอยู่ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาหลุดลงมาล่ะหลุด 43,900 นะครับ900นะครับ 43,900 ตัวนี้เป็นแนวรับครับถ้าหลุดลงมารอเฉยๆก่อนดีกว่า รอจังหวะสัญญาณที่ถ้าเกิดมาถึง 41,000 ครับหาจังหวะที่เดี๋ยวเรากลับมารับดีกว่านะครับเพราะราคาเดินลงมาได้ระยะพอสมควรแล้วก็มาเจอกับแนวรับสำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการราคาที่เคลื่อนตัวลงมา 41,000 มีนัยยะสำคัญอยู่หลายๆอย่างนะครับเพราะนั้นไม่แนะนำที่ลงมา sell follow ตามนะครับในจังหวะนี้ควรรอครับแล้วก็รอให้ราคาถ้าเกิดลงมา take นะครับถึง 41,000 ราคาอาจจะติดแบบนี้นะครับถ้าเกิดเจอกรณีการติดแบบนี้แล้วราคายกขึ้นมาสูงกว่า 43,000 นะครับก็เป็นจังหวะเข้าซื้อครับนะแต่ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วไหลหลุดลงมาอันนี้เดี๋ยวต้องรอราคายกตัวกลับมาแล้วหาจังหวะ short ด้านบนจะดีกว่านะครับเพราะนั้นนี่ก็จะเป็นกลยุทธ์เป็นมุมมองที่เรามองกันเอาไว้นะครับไปดูภาพของจังหวะรายวันกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีเทรนอะไรยังไงกันบ้างนะครับมีกรอบราคายังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่เราเห็นครับก็439นั่นแหละครับ00นะครับเป็นแนวรับลงมาทดสอบถูกแรงซื้อกลับครับแล้วก็ทดสอบด้านบนครับที่4676นะครับ นะอันนี้เป็นแนวต้านงั้นอย่างที่บอกครับว่ารอ sideway ในกรอบนี้ก่อนนะครับเพราะนั้นคาดว่า บิตคอยน์จะยัง sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับเดี๋ยวรอเบรกก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับเบรกลงผมไม่แนะนำเล่นนะครับถ้าเกิดเบรกขึ้นแนะนำเล่นฝั่งขึ้นดีกว่าครับเพราะว่าเทรนหลักตอนนี้ถ้ามองถึงเทรนหลักเนี่ยเทรนหลักค่อนข้างที่จะไปในทิศทางขาขึ้นซะมากกว่านะครับรวมถึงภาพ week เองด้วยก็ตามเนี่ยเพราะนั้นโอกาสที่จะเอาเป้า 59,000 อย่างค่อนข้างสูงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับที่ 41,000 เลยอันนี้อาจจะลงยาวครับลงยาวมาถึง กลับมาแนวรับเลยก็ได้นะครับซึ่งแนวรับเดิมเนี่ยที่เรามองกันเอาไว้ตามกันเอาไว้ก็คือ 25,000 กลมๆแล้วกันนะครับตีสักกลมๆก่อนนะครับอาจจะมีโอกาสกลับลงมาถึง 25,000 กันได้เพราะฉะนั้นระวังกันนิดหนึ่งนะครับตามระยะที่ 41 กันให้ดีนะครับถ้ารับอยู่ไป 59 ครับถ้ารับไม่อยู่กลับลงมา 25,000 ครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับ Bitcoin ของเราในวันนี้นะครับ ครับหากชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีสำหรับคริปโตของเรานะครับเป็นการเทรดแบบฟิวเจอร์เพราะฉะนั้นเราสามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งครับทั้งในช่วงสภาวะตลาดที่เป็นขาขึ้นแล้วก็สภาวะตลาดที่เป็นขาลงนะครับหากตลาดกลับเข้ามาลงเต็มที่แล้วเนี่ย ใครที่เทรด กระดานไทยอยู่อาจจะเสียโอกาสตรงนั้นกันไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องใช้ฟิวเจอร์ครับในการเทรดช่วงในสภาวะขาลงนะครับแล้วก็หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง เทคนิคการเทรดก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้ครับ นะโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ที่ด้านล่างวิดีโอแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่รับชมผ่านทาง YouTube ไว้พบกันใหม่บทวิเคราะห์นะฮะใครที่ อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตเพิ่มเติมกันได้ครับสนใจ ข้อมูลตรงไหนเป็นพิเศษสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ